สวัสดีครับท่านผู้ชม เรามารับชมข่าวสารของทีมชาติไทย ก่อนที่จะดวลกับอุซเบกิสถานเย็นนี้ ว่ามีข่าวสารอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง มาซาทาดะ อิชิ กุนซือทีมชาติไทย ได้เผยผ่านสื่อญี่ปุ่นว่า ตำแหน่งที่เลือกยากที่สุดของทีมชาติไทย มาซาทาดะ อิชิ ได้เปิดใจผ่านสื่อยักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่นอย่างซ็อกเกอร์คิง ถึงตำแหน่งที่ตัดสินใจเลือกยากที่สุดของทีมชาติไทย นั่นคือตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก อิชิยอมรับว่าปัญหาเกมรับนักเตะไทยหละหลวม ซึ่งเป็นปัญหามานานหลายปี ในไทยลีกผมยอมรับว่าทุกทีมขาดเกมรับที่ดี วิธีการเล่นแบบเดี่ยวที่ดี นักเตะไทยยังไม่เข้าใจดีนัก เช่นเวลาเกมรับตัวต่อตัวต้องทำยังไง เวลาเล่นเกมรับเป็นทีมต้องจัดรูปแบบอย่างไร ไทยลีกหลายสโมสรใช้นักเตะต่างชาติเป็นกองหน้าและเซนเตอร์แบ็ก ผมรู้สึกว่าไม่มีกองหลังไทยเก่งๆขึ้นมา ผมคิดว่าตำแหน่งที่เลือกยากที่สุดของทีมชาติไทย นั่นคือตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก ครับ นี่คือคำกล่าวของอิชิ กุนซือทีมชาติไทย โดยวันนี้ไทยเราจะพบกับอุซเบกิสถาน โดยชั่วโมงนี้ไทยเราเป็นทีมเดียวที่ยังไม่เสียประตูให้กับคู่แข่ง ออปต้าฟันธงคู่ไหนมีหวั่น อุซเบกิสถานหวั่นใจ เจอไทยเย็นนี้ ซุปเปอร์คอมพิวเตอร์วิเคราะห์ไทยเทียบกับทาจิกิสถาน หลังจากที่ทาจิกิสถานทีมเล็กๆจากเอเชียกลาง สร้างผลงานกระหึ่มเอเชีย หลังจากที่ทาจิกิสถาน พวกเขาพลิกเอาชนะทีมแกร่งจากตะวันออกกลางอย่าง UAE ที่มีอันดับโลกห่างกันมากกว่า 50 อันดับ ทำให้สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ตกรอบแบบพลิกความคาดหมาย และทาจิกิสถานจารึกประวัติศาสตร์เข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ โดยออปต้าสื่อวิเคราะห์ลูกหนัง ได้วิเคราะห์ก่อนเกม ให้ทาจิกิสถานมีโอกาสเข้ารอบเพียง 39% เท่านั้น แต่ท้ายที่สุดทาจิกิสถานก็พลิกล็อกเอาชนะ UAE แบบพลิกความคาดหมาย โดยออปต้าได้วิเคราะห์โอกาสการเข้ารอบของทีมชาติไทยอยู่ที่ 36.6% ออปต้าฟันธงการเข้ารอบแทบจะใกล้เคียงกับทางทาจิกิสถาน เรามาฟังคอมเมนต์บางส่วนของอุซเบกิสถาน ว่าพวกเขามีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์ท่านแรกบอกว่าอุซเบกิสถานคงชนะทีมชาติไทย 10-0 คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าแสดงให้ไทยเห็นกองหน้าที่แข็งแกร่งอย่างอุซเบกิสถานเขาเล่นกันอย่างไร โดยคนต่อมาบอกว่ากองหลังทีมชาติไทยแข็งแกร่ง พวกเขายังไม่เสียประตูเลยนะ คนต่อมาว่าขอให้คุณโชคดีเราเป็นแฟนๆจากทาจิกิสถาน ผู้ชนะคืออุซเบกิสถานกองหลังไทยเล่นได้ดี พวกเขาจะไล่ตามตัวรุกของพวกเรา แต่เราจะเป็นผู้ชนะ อุซเบกิสถานลุยเลย พวกเราทาจิกิสถานจะให้กำลังใจพวกคุณ ไม่ว่าจะเป็นใครเราต้องชนะความกลัวก่อน ก่อนที่จะชนะทุกสิ่ง อุซเบกิสถานจะก้าวไปข้างหน้า อุซเบกิสถานจะเป็นแชมป์เอเชียนคัพ ก่อนอื่นเราต้องชนะไทยแล้วไปเจอกับกาตาร์ จากนั้นก็เป็นญี่ปุ่นหรืออิหร่าน สกอร์ที่คาดในเกมนี้อุซเบกิสถาน 3 ไทยแลนด์ 1 เราจะชนะทีมชาติไทยด้วยสกอร์ที่ขาดลอย และคอมเมนต์ท่านสุดท้ายบอกว่าอุซเบกิสถานจะชนะอย่างง่ายดาย ครับ นี่คือคอมเมนต์บางส่วนของแฟนบอลอุซเบกิสถานก่อนเจอไทยเย็นนี้ ขณะที่ทางสื่อเวียดนามได้เผยบทวิเคราะห์ของโค้ชซิโก้ ฟันธงคู่ไทยกับอุซเบกิสถานใครจะเป็นผู้ชนะ โดยทางสื่อเวียดนามรายงานว่าโค้ชซิโก้อดีตกุนซือทีมชาติไทยได้ฟันธงคู่ไทยกับอุซเบกิสถานในรอบ 16 ทีมสุดท้ายใครจะเป็นผู้ชนะ โดยโค้ชซิโก้ฟันธงทีมชาติไทยยุคอิชิอิชั่วโมงนี้มีความมั่นใจเป็นอย่างมาก ผู้เล่นตัวหลักและตัวสำรองไม่มีความแตกต่างกันมากนัก ทีมชาติไทยจะสามารถเอาชนะอุซเบกิสถานได้ แต่ต้องไปลุ้นในช่วงต่อเวลาพิเศษ โดยทางโค้ชซิโก้ได้กล่าวว่าผมทำนายว่าอุซเบกิสถานไม่กล้าโจมตีหนักเหมือนกัน เพราะกลัวไทยโต้กลับ นี่คือฟุตบอลในรอบน็อกเอาท์ทีมจึงไม่กล้าเสี่ยงเกมนี้มีโอกาสต่อเวลาพิเศษ และอาจจะถึงดวลจุดโทษ ผมเชื่อว่าทีมชาติไทยจะสามารถเอาชนะได้ และเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าไทยเราจะสามารถเอาชนะอุซเบกิสถานได้หรือไม่ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารฟุตบอลไทยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ